กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราจะมาเล่น แมป ไฟเดอะไม่ใช่ Floppa อี พี สอง ห้าวันถึงสิบวันไปลุยกันเลย เปิดมาวันที่ห้าเปิดมาปุ๊บเกมก็แหลกปั๊บทันทีเลย ตอนนี้ก็แบบว่าเกมมันยังไม่โหลดนะ ก็ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเราไปทำการทำให้เกมมันลื่นแล้ว เกมมันก็ช่วงแรกๆมันจะกระตุกนิดนึงนะ เข้ามาวันที่ห้าแล้วก็เริ่มมาแล้วก็แบบว่าสำรวจก่อนว่าเออเงินเรายังอยู่เหมือนเดิมไหมเปิดมาก็ มา ค่ะอันนี้ค่าจะค่าเช่าเพื่อนเลยนะ แต่นั่นแหละมันยังไม่ถึงวันถัดไปนะ เพื่อนก็เลยบอกว่ายังยังยัง เราก็เลยบอกว่าเอาไม่ได้นะ ซึ่งก็ตามคาดแหละผมเอาอะไรไม่ได้ ผมก็ต้องมา นั่งช่วยนั่งทำให้ฟอปป้าเนี่ยไอเอ็นความสุขของฟอปป้าเนี่ยมันเพิ่มนะเพราะว่าถ้าฟอปป้าไอความสุขของฟอปป้ามันน้อยเนี่ยมันก็จะคูณน้อยนะ ผมก็มาดูว่าเออนี่เรายังไม่ได้ซื้ออะไรเพราะว่าก็มีบางอย่างที่ซื้อไปแล้วบางอย่างก็ไม่ได้ซื้อนะ ก็ ผมแล้วก็ อะไรเนี่ย ขอตัดไปตอนกลางคืนเลยเพื่อเป็นการไปเสียเวลา โอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็มืดเรียบร้อยแล้วผมก็ซื้ออะไรนู่นนี่นั่นไปพอซื้อเสร็จแล้วผมก็มาตรวจทำให้ energy ของฟอปป้าสีม่วงอ่ะมันเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าเงินมันจะได้แบบว่าคูณเยอะขึ้นแล้วทีนี้เราก็จะได้เงินนะสายอยู่แล้วเราผมก็จะเอาเงินไปซื้อของนี่แหละเพราะว่ามีแค่จุดเดียวนะ ที่เราจะซื้อของได้ข้างนอกก็ออกไปไม่ได้เพราะว่า ยังไม่มีกุญแจนั่นเองนะแล้วก็ รอไปยาวๆนะมันก็มาน้องก็มาฝนเล็บปกติเลยเราก็มาทำให้น้องมีความสุขนะ energy ความค่าความสุขน้องจะได้เพิ่ม โอเคตัดไปวันที่ เจ็ดเอ้ยวันที่หกกันเลย โอเคขอซื้อของก่อน วันที่หกนะครับนะเราก็มาเอาค่าเช่านะเพื่อก็ รับค่าเช่าไปแล้วเราก็เพิ่มค่าเช่านะเป็นแปดร้อย บาท คือตอนนี้เนี่ยเราก็ อยู่กับน้องนะตอนนี้ก็มาดูว่าค่าเช่าเนี่ยเท่าไร คือเราก็ต้องตรวจดูแหละว่ามันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าตอนนี้ก็แปดร้อยแล้วนะ ก็เดินมา ดูว่าพอซื้ออะไรได้บ้างนะตอนนี้ ก็คิดว่าจะซื้อพัดลมแหละแต่ตังค์มันไม่น่าพอนะ เลยกดคลิกที่รูปของ น้องป๊อปป้านะครับ ในตอนนี้นะผมก็แบบว่าเดินมาเพื่อดูว่าซื้ออะไรได้บ้างเพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็รีบปล่อยมันไปเลยผมก็ได้คิดว่าเออเราเก็บตังค์ซื้อกุญแจออกไปด้านนอกก็เลยรีบมากดคลิกที่ตัวน้องนะเพราะว่า น้องจะได้อันนี้แล้วตอนนี้ก็คือมุมกล้อง เพื่อนผมนะนะมันก็บักนะฮะคือสังเกตได้นะฮะทุกคนจะเห็นว่า ผมเดินผิดแปลกนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะผมขอตัดไปตอนอีกตอนหนึ่งเลย โอเควันนี้คือวันที่ หกหรือเจ็ดเนี่ย วันที่หกนะเพราะว่ากลับมามันก็รีเกมใหม่เลยนะก็ขอโทษด้วยวันวันซ้ำกันนะฮะ วันนี้ก็ในไหนเงินก็สองหมื่นแล้วก็ซื้อกุญแจไปด้านนอกนะได้ชิปเห็นด้วยนะออกมาด้านนอกสำรวจคือบอกว่าสวยงามมากเลยนะด้านนอกก็เข้ากลับเข้ามาก่อนนะเราก็จะมาแบบว่า ซื้อของที่อยู่ด้านล่างนะที่อนุญาตให้ซื้อตอนหลังจากเปิดประตูก็ซื้อกระถางมาเลยนะห้ากระถางนะแล้วก็ ซื้อ คนส่งนมมาแต่ยังไม่น่ามาดอกเขามาอีกสาม สามวันนะ เดินมาก็สำรวจเสร็จปุ๊บก็มาซื้อ เครื่องสำหรับทำเค้กนะฮะแต่นมก็ต้องรอนมอยู่ดีนะฮะก็ ซื้อไข่ ซื้อพวกแป้งแล้วก็พวก พวกวิปครีมอะไรอย่างนี้นะผมไปแล้วก็กะว่าจะซื้อดาบแต่ก็นั่นแหละไม่ซื้อนะเปลี่ยนใจก่อน ก่อน คือกลัวด้วยความที่กลัวว่าจะมีโจรบุกนะฮะเพราะว่าเข็ด จากการโดนโจรบุกนะใน part ใน part หนึ่งนะแต่น่าจะยังไม่ได้ลงดอก หลังจากนั้นเนี่ยพอผมมาผมก็ซื้อเจ้าหมาเฝ้าบ้านนะฮะหมาหน้าบ้านเพราะว่าเวลามันพวกโจรมามันจะได้ช่วยกัดนะนี่เห็นเดินมาตรงประตู โอเคพอเสร็จแล้วผมก็ออกมาแบบว่ามาแบบว่าเอ้ยหาน้องหมานะแล้วก็เดินไปซื้อดาบนะเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือดาบนะถ้าไม่มีดาบก็ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรแล้วก็เก็บของเข้าตัวนะเพราะยังไม่ได้ทำเค้กตอนนี้ผมก็ ซื้อดาบเสร็จปุ๊บก็มืดปั๊บทันทีเลยนะ มืดฟุ่มมืดเลย ผมก็เดินเข้าบ้านนะเพราะว่าจะทำการไป กล่อมให้น้องเนี่ยนอนนะแล้วทีนี้น้องก็จะให้เงินแต่ผมก็ไม่กลับนะไปแวะเก็บเมล็ดตอนนี้คือหน้าจอผมบั๊กนะนะ บั๊กอยู่นะตอนนี้ถ้าไม่บั๊กก็คือจะสามารถสายหน้าได้นะ ตัดไปเช้าอีกวันหนึ่งเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมต่อไปก็ เอ เอฟ เค ยาวเลย เช้าวันที่แปดนะวันนี้ก็ว่ามาทำให้น้องเนี่ย energy เพิ่มเพื่อคูณเงินนะก็ ปกติแล้วก็กดคลิกน้องไว้ด้วยนะเพื่อทำให้เงินเนี่ยมันเยอะขึ้นแล้วทีนี้เราก็ กดไปเรื่อยๆนะกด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  ทีนี้ก็ พอกดเสร็จปุ๊บเราก็ ไปแบบว่ากดคลิกที่รูปของฟอปป้านะ เพราะว่ากดคลิกแล้วเนี่ยมันก็ได้เงินนะ ก็กลับมาที่เจ้าฟอปป้าก็ช่วยกันกดนะ เพราะว่ามันจะได้ขึ้นเร็วๆนะ นี่ขึ้นเร็วมาก คือเราสามารถกดฟอปป้าแล้วก็ตัวอื่นๆได้นะ มันให้เงินหมดเลย หลังจากนั้นมุมกล้องผมก็บั๊กนะ ก็ขออนุญาตออกไปปรับเปลี่ยนก่อนนะ โอเค หลังจากที่ไปปรับเปลี่ยนมา ว่ามันแหลกด้วยนะครับ ต้องออกเข้าเกมใหม่นะ คืออันนี้ก็อยู่ที่วันที่แปดนะฮะ ย้อนกลับมาที่เดิมเลย ต่อมา โอ้ ขอเอาเงินค่าเช่านะ แต่เขาก็บอกว่าอีกวันหนึ่งนะ เพราะว่าผมออกเกม มันก็เลยกลายเป็นว่าผมผิดกฎนะฮะ ก็คือออกเกมแล้วเนี่ยไม่สามารถถอนถอน เออ เอาค่าเช่าเงินเพื่อนได้นะฮะ มาถึงก็แบบว่า ซื้อเจ้า ว่าจะซื้อสปริงเกอร์นะฮะที่รดน้ำนะฮะ เพราะว่า ผมก็ว่าจะแบบว่าซื้อแบบว่าให้รดกระถางต้นไม้นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรทำก็เลื่อนรอนะฮะ พอตังค์ครบสามหมื่นเนี่ยผมก็เปลี่ยนใจนะไปซื้อพัดลมแทนนะฮะ คือตอนนี้ฟอปป้าอาจจะร้อนนะฮะ เพราะว่า ในวันวันสุดท้ายคือวันที่สิบเนี่ยมันก็จะเป็นเข้าฤดูร้อนนะฮะ วันหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยมีสิบวันนะฮะ โอเค ไปตอนกลางคืนเลย โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ตอนกลางคืนหน้าจอผมก็สังเกตได้เลยนะฮะบั๊กอีกแล้ว คือ อันนี้ก็บั๊กบ่อยมากเลยนะแบบนี้ ทุกเกือบทุกแมปเลยนะบั๊กเหมือนกันหมด แต่อันนี้คือ แบบนี้คือมันเล่นคนเดียวแล้วก็คือบั๊กมันเยอะ แล้วก็มันไม่ได้แบบว่ากระตุกอะไรนะมันก็ลื่นๆอยู่แต่มันบั๊กนะ ถ้าบั๊กมันไม่ค่อยบ่อยมันก็ อันนี้ได้นะ บั๊กบ่อยมาก อันนี้คือเอามุมกล้องลงไม่ได้นะฮะบั๊ก ทุกคนก็จะแบบว่าไม่รู้สึกอะไรนะดู มันซูมมุมกล้องไปไกลมาก แล้วผมก็ต้องแบบว่ารีเซ็ตตัวละครเพื่อทำให้ มุมกล้องมันกลับมาเป็นปกติแล้วทุกคนดูนะ โอ้โห หนักกว่าเก่าอีกนะตอนนี้ ผมก็เลยต้อง เอ เอฟ เค ไปอย่างนี้ฮะ วันต่อมาแล้วก็มาซื้อในในตังก็ครบแสนหนึ่งแล้วก็ มาแบบว่าคิดว่าจะซื้อเจ้าตัวนี้นะคือ เจ้าที่เป็นดีเจนะ เพราะว่า เราเนี่ยจะซื้อคือราคามันก็แพงนะหนึ่งร้อย หนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งแสนเลยเราซื้อไปปุ๊บเพราะว่ามันวันที่เก้าแล้วนะฮะคือใกล้จะวันที่สิบแล้วนี่เห็นไหมเจ้าน้องดีเจเนี่ยเราจะทำการจัดปาร์ตี้ในคืนนี้นะฮะในคืนวันที่เก้าเพราะว่าวันที่สิบเราก็จะจบคลิปนะฮะ จบคลิปด้วยการบั๊กนะฮะเดี๋ยวดูไปต่อเลย ตอนนี้เราก็มาแบบว่าขอตั้งนะ ขอค่าเช่าเพื่อนนะแต่เพื่อนเพื่อน เพื่อนเนี่ยไม่ยอมให้นะโอเคไม่เอาไม่เอาเพิ่มค่าเช่าก็ไม่ได้ด้วยนะต้องรอวันที่สิบเท่านั้นนะโอเค เดี๋ยวเราก็ต้อง ดูว่ากี่บาทก็ยังคงแปดร้อยเหมือนเดิมโอเคเราก็ เดินเดินเหมือนเดิมเลย คือเราก็บอกว่ามาดูว่าเออผักเราจะเดินเติบโตเออเก้าสิบแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว พอรู้ว่ามันใกล้โตเนี่ยตอนนี้ก็บั๊กอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ ผมก็ไม่อยากออกนะเพราะว่ามันเป็นวันที่เก้าแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทนเล่นอย่างนี้ก่อน ผมก็รู้เทคนิคนะวิธีเล่นก็คือเราก็จะทำการอีกนิ้วหนึ่งอ่ะจับหน้าจออีกนิ้วหนึ่งก็จับปุ่มเดินนะมันก็เลยไม่ยืดยาวไป พอตังค์ผมแบบเยอะอยู่ผมก็จะเก็บตังค์ให้ครบแสนนะจะได้ซื้อน้องหมาอีกตัวหนึ่งมาคอยเฝ้าบ้านนะ ผมก็เดินเดินไปนะรอให้มันมืดนะเพราะว่าเราจะได้เตรียมตัว ซึ่งมันก็มันก็ไม่ค่อยนานมากนะที่ผมเดินนะ เพราะว่าผมรอมิวแมนมาส่งนะเพราะว่านี่เป็นวันที่สามแล้ว ใช่มิวแมนน่าจะมาส่งนะ ผมก็เลยเดินมาเดินแบบว่ารอเงินนะเงินมันเพิ่มแล้วก็มืดแล้วนะ อันนี้คือมืดแล้ว พอมืดเสร็จปุ๊บเนี่ยวันที่ วันนี้ก็พักวันนี้ก็ รอไปยาวๆเลยนะ เดี๋ยวผมตัดไปวันที่ เก้าเลยวันนี้ต่างหากก็วันที่เก้า โอเคไปเลย โอเคครับวันนี้ก็วันที่เก้าแล้วมิวแมนก็มาส่งนมนะฮะพอดีเลยก็วันนี้ก็จะเตรียมตัวแบบว่า ทำเค้กนะเป็นเค้กวันเกิดนะของเจ้าน้องฟอปป้านะวันเกิดหมายถึงก็คือวันเฉลิมฉลองครบสิบวันนะที่น้อง อยู่บ้านเรานะเพราะฉะนั้นเราก็มาซื้อวัตถุดิบก็คือ แป้งพวกแป้งพวก คันข้าวนะเออกล้องบักอีกแล้วนะข้าว ข้าวแล้วก็ไข่นะแล้วก็ตามด้วยนมนะ นม นมนะแล้วทีนี้เราก็กลับบ้าน หลังจากนั้นเราก็มาที่เตานะ แล้วก็ยัดวัตถุดิบเข้าไปนะ ใส่ไข่ตามด้วยนมนะ เป็นสูตรของเขาแล้ว นมนะ แต่ในคลิปผมก็คือใส่ไปแบบเยอะมาก ผมนึกว่ายังไม่ได้ใส่นะ อ่า ใส่เต็มเลย เอาออกนะ เอาออกคืนได้ ใส่แป้งแล้วก็ใส่ครีมเข้าไปนะ ไม่ใช่ดิ ใส่นม ใส่นะ ใส่พวกแบบครีมผสมอะไรอย่างนี้ คือเค้กน่าจะเสร็จตอนกลางคืนแหละ ผมก็เลยทำการแบบว่าเก็บแบบพวกนมพวกมิ้วนมอะไรพวกนี้เข้านะ ไม่งั้นมันจะหายนะ กลัวหายนะ ว่าถ้าเราออกเกมเนี่ยมันก็จะหายเลยนะ เก็บให้หมดเลย โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนกลางคืนเลยแล้วกัน นี่ก็ตอนกลางซึ่งตอนนี้ตอนกลางคืนแล้ว ผมเห็นว่าพอสมควร ผมก็เลยทำการจัดปาร์ตี้เลย โอเคหลังจากเราก็จัดปาร์ตี้เพลงบอเอเจกัน
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that. Block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 ba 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 block it, everybody, just like that. Block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 ba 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 block it, everybody, just like that. Three, two, how you like that? Da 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 da. Gonna be boom boom boom. How you like that? Da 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 da. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look.
อ้าว เพลงจบเฉย โอเค กลับมาต่อ เพลงมันก็จบไวมาก คือต่อพอเพลงจบปุ๊บ เค้กเราก็เสร็จปั๊บ เดี๋ยวเราจะให้น้องกินทีหลังแล้วกัน ตอนนี้ก็ยืน เอ เอฟ เค รอให้เช้าแล้วค่อยเอาเค้กให้น้อง ตอนนี้ก็คือยืนรอให้เงินมันแบบว่าหมื่นแสนห้าหมื่นก่อน โอเค ครบแล้วก็ซื้อเจ้า ซื้ออะไรนะ ซื้อเจ้าเหมียวตัวนี้ กดซื้อไป เดี๋ยวรอก่อน ซื้อไปเรียบร้อย คือเมื่อกี้จัดปาร์ตี้พบป้าเดี๋ยวตีตีกระโดดกระเดะเต้นแบบสนุกสนานมาก โอเคเค้ก แล้วเราจะรอให้เช้าแล้วให้ฟอปป้ากินกัน ฟอปป้ากินไหม โอเคผมก็ยังไม่น่าจะให้ ใกล้เช้าแล้วสามสองหนึ่งเช้าเรียบร้อยฮะ อืมนี่ไงมาแล้ววันหนึ่ง เข้า สู่เดือนที่สองในที่สุดก็ถึงวันที่สิบแล้วนะท่านผู้ชมนะเริ่มวันที่หนึ่งใหม่หมดเลยแล้วทีนี้เราก็จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า น่าจะมีเพียงแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมนะบ๊ายบาย เย่ ไปแล้ว